วันนี้พามาชม องุ่นสายพันธุ์วิลเลจนะครับ หลังจากทำการตัดแต่งกิ่งหรือว่าโพนนิ่ง เกือบจะหนึ่งเดือนครับ แปลงนี้อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ไร่องุ่นศรุดาพอเพียงนะครับ อยู่ที่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา สำหรับท่านที่ต้องการอยากจะเข้าชม ก็ให้ท่าน เข้าไป search คำว่าไร่องุ่นศรุดาพอเพียงได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ชม เรื่อยๆนะครับ อยู่ที่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา สวยงามครับ